ทำเป็นนางเอกอ่ะ
เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Rabbit Shopping เพื่อนซี้
ไม่ไม่เนี่ย รู้ไหมว่าเรารอใคร
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ่ายพี่คนเดียว
ถ่ายคู่ถ่ายคู่ โบจ้าตรงนี้ เอาจับจับใกล้ๆกันหน่อยไหม เอาจับเข้าใกล้ๆกันนิดนึงอ่า
ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ
<laughs> ขอกล้องนี้รูปหนึ่งนะจ๊ะหนึ่งสองสาม โอเคครับขอขอกล้องนี้หน่อยครับ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
ครับกล้องหนึ่งต่อได้เลยครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะ
ครบไหมคะ แป๊บนึงนะพี่
อ่าขอขอขออีกได้ไหมครับขอขออีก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 อีกแค่ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
แค่ อ้าว
ครบไหมคะครบไหมคะ
กล้องนี้ครับหนึ่งสอง รูปนะครับหนึ่งสอง กล้องต่อไปครับ
นี่ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนสองคนสองคนก่อนแล้วลูก พี่พี่สองคนก่อนแล้ว
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ครบไหมคะครบไหมคะ ใครไม่ได้บอกนะเดี๋ยวจะมูแล้ว ได้ไหมคะเดี๋ยวมีเดี๋ยว ตรงนี้นะคะ
ทำเป็นนางเอกอ่ะ
เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวมีให้ถ่ายอีกเยอะเลยอ่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจบเซตนี้พอก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวถึงเลิกบวงสรวง
และผู้ร่วมพิธีทุกท่านในครั้งนี้ ขอพระพรชัยให้เป็นศรีสวัสดิ์แก่ท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีในครั้งนี้ที่ถวายเครื่องสักการะบูชาและถวายเครื่องสังเวยแด่ครูบาอาจารย์และครูมุนีพระ
ไม่เอาออกเลยครับ เดี๋ยวรอรอสัญญาณ เดี๋ยวรอสัญญาณอาจารย์ก่อนนะครับ นักข่าวพร้อมนะ เอาล่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะการโปรยดอกไม้เป็นการสะเดาะเคราะห์สำเร็จนะ อ่ะหนึ่งสองสาม เห็นปักตาไว้นะ ทีมงานใครจะโรยเพิ่ม ทีมงานมา พี่หลินในไอ้พี่ ครับ พี่เก่งคนนู้นเหรอ
อ๋อโดยให้ตัวเอง นี่เลย
อันนี้เขาเอามาเติมใช่ไหมโอเคเอาสิ
นี่เป็นโฟกัสไหม เจ๊บอกว่าให้รับให้รับกล้องอยู่บ้าง
ปล่อยไหม
นิดคนสักคนสองคน อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ อ่าโอเคโอเค เอาไอ้นี่โอ้ไปไหนมา
ตัวเล็กหาเลยเลย
เขาจะไล่ไปนะคะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ โอ้นี่สามอย่างครับ โอมทะเลสายะนะมะสำเร็จ แม่เอาไว้ก่อนเราต้องทำเป็นแรง นี้ขึ้นไป โอมทะเลสายะนะมะสำเร็จสำเร็จ โอมทะเลสายะนะมะ โอมทะเลสายะนะมะ โอมทะเลสายะนะมะ
โผล่หน้าออกมาเลยนะพี่พี่โผล่หน้ามาเลยนะ ไม่ต้องเราเด่นแล้ว
กล้องไหนเรียกด้วยจ้ากล้องไหนเรียก
ขอกล้องหลักนะคะตรงกลางนะคะ
เอาไว้ได้ครับโอเคครับกล้องอยู่เลย
กล้องนี้นะครับ
กล้องในประตูนะคะ
มองกล้องให้หน่อยนะครับหนึ่งสองสามครับ
แค่หน่อยแค่หน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเคไหมคะ
เอาวิดีโอไว้หน่อยนะครับ
เอาวิดีโอหน่อยนะคะเดี๋ยวแค่นะพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อม ยังไม่พร้อม พร้อมไหมคะกล้องพร้อมค่ะโอเคหนึ่งสองสาม โอเค โอเคนะคะ โอเคนะ
มีไหมไม่มีโอกาส ไม่ลง